ด่วนล่าสุดบอสบอยพูดถึงซ้อแอนแบบนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะก็คือว่าล่าสุดบอสบอยเราก็ได้พูดถึงซ้อแอนแบบนี้ละพี่น้องเราบอกว่าจั่งซี้ละพี่น้องจ๋าเฝ้าแอนทำงานวันนี้ความเก่งความสู้ของผมไม่ได้ครึ่งเขาเลย สู้ๆนะครับอรดีกว่าจะสำเร็จในแต่ละโปรเจกต์ไม่ง่ายไม่ได้มาฟรีๆแต่เธอก็ทำได้ แต่ละแบรนด์ที่เข้ามาคือการพิสูจน์ให้เห็นศักยภาพของเธอและเธอก็คู่ควร love สารพี่น้องจ้าบอสบอยแล้วก็ว่าซ้อแอนนี่เก่งคักอีหลีเราบ่ได้เคิงของซ้อแอนเลยพี่น้อง FC หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นนำเนาะพี่น้องยายนิวสิอ่านให้ฟังเนาะจ้ะเนาะท่านนี้ก็ว่า คุณบอยได้ภรรยาทั้งเก่งแกร่งเป็นแม่ของลูกที่ perfect มากค่ะ อีกท่านนี้ก็ว่าบอสบอยซ้อแอนเก่งสุดขยันสุดเลยกำลังใจเด้อจ้าสู้ๆจ้า ดูหมอลำเพราะเธอค่ะแอนอรดีคนเก่ง อีกท่านนี้ก็ว่าอยู่แล้วจ้าสมกันน่ารัก และทั้งสองเลยชอบดูทุกวันเลยค่ะค่ะ ใครที่บ่นว่าเหนื่อยว่าทำงานหนัก ให้มาดูแอนอรดีทำงานก่อน วันหนึ่งรับ 3-4 งานก็ยังผ่านมาแล้วป่วยขนาดไหนก็ต้องทำงานเก่งและแกร่งมากๆ เหมาะสมที่สุดแล้วกับฉายาราชินีแห่งใจเกินร้อย เพราะว่าบอสบอยแล้วก็ว่าซ้อแอนอรดีนี่คือราชินีแห่งใจเกินร้อยพี่น้องจ้าส่งกำลังใจให้ทั้งสองเลย พวกเจ้าเก่งคักอีกท่านนี่ก็ว่า จริงเลยต้นแบบที่ดีของทุกคนครับ น่ารักทุกอย่างจ้า รักไม่มีข้อแม้แม่นพี่น้องจ้าเก่งทั้งคู่ค่ะบอยแอนถึงได้หนุนกันรวยๆขึ้นไปนะคะ อีกท่านนี่ก็ว่า เป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกเรื่องบอยกับแอนคู่สร้างคู่สม เสริมพลังบวกให้แก่กันและกันสุดยอดมากค่ะ อีกท่านนี่ก็ว่า นี่แหละคือคู่ชีวิตที่คู่เคียงข้างกันตลอด เวลาถ้าเราทำงานด้วยความสุขทุกเวลาแม้จะเหนื่อยบ้างมีปัญหาบ้างเราก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ เจ้าฮักเมียเจ้าหลายแม่ละออนซอนเบิ่งติดตามทุกการเคลื่อนไหวจ้า ดีใจนำจ้าทั้งคู่เลยซ้อแอนได้สามีดีมากค่ะ แม่นพี่น้องจ้าโอ้ยสะอ่อนดีใจนำเราเนาะพี่น้อง รักมากคนเก่งหัวใจแกร่ง การก้าวเดินจะมั่นคงแกร่งยิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อมีคนยืนเคียงข้าง ที่ใช่อะไรก็ฉุดไม่อยู่รักที่สุดแล้ว AB บอสบอยซ้อแอน พีพี น้องเพชรน้องพลอย แม่นพี่น้องจ๋า เอฟซี ก็หลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็น ดีใจนำบอสบอยซ้อแอนเนาะพี่น้อง ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ ซ้อแอนบอสบอย ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เฮงๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้า ฝากช่องน้อยๆยายนิวแหน่เด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย